หลายๆท่านจะมีปัญหาเรื่องของเกลือแร่ต่ำนะคะ แล้วก็กังวลว่าจะทำยังไงถึงจะหายขาดนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้หมอก็จะค่อยๆเล่าให้ฟังนะคะ ท่านใดที่ฟังช anel นี้อยู่นะคะ ช่องนี้คือช่องของหมอไตให้คำตอบนะคะ หมอ จะทำวิดีโอเล่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องไต แล้วก็สาระความรู้ทางด้านสุขภาพด้านต่างๆนะคะ เบาหวาน ความดันไขมัน เรื่องเกาต์ เรื่องนิ่ว รวมทั้งด้านอื่นๆทางการแพทย์ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เวลามีวิดีโออัปโหลดใหม่ค่ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ ท่านสามารถฝากคำถามไว้ที่ LINE Official นะคะ ตามลิงก์ที่หมอให้ดูนี้นะคะ @ ค่ะ แล้วก็พิมพ์ดร.หนิงนะคะ DOCTORING ค่ะ ซึ่งหมอก็จะมาตอบกับทีมนะคะ มีคุณพยาบาล มีหมอ แล้วก็นักกำหนดอาหารค่ะ จะมาคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องไตนะคะ เวลาประมาณบ่าย 2ทุกวันอาทิตย์ค่ะ กลับมาสู่เรื่องของเกลือแร่ต่ำนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยที่หมอจะแนะนำก็คือว่าเวลาท่านถามนะคะคุณหมอเกลือแร่ต่ำเนี่ยจะกินอาหารอะไรดี จะทำยังไงบ้างถึงจะหายขาดนะคะ สิ่งแรกที่ท่านจะต้องรู้เลยก็คือว่าเกลือแร่ที่ต่ำเนี่ยค่ะ เกลือแร่อะไรนะคะ ซึ่งในร่างกายของเราค่ะ เกลือแร่มีอยู่มากเลยนะคะ มีอยู่ถึง 7 ชนิดเลยนะคะ ก็มีตั้งแต่เนี่ยค่ะ โซเดียม โพแทสเซียม คลอไรด์ ไบคาร์บอเนตนะคะ แล้วก็มีอีกนะคะ แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัสนะคะ เวลาคุณหมอแจ้งท่านเนี่ยค่ะว่าเกลือแร่ของท่านที่ต่ำนะคะ ท่านควรจะถามคุณหมอนะคะ ว่าเกลือแร่ที่ต่ำคือเกลือแร่อะไร เนื่องจากว่าสาเหตุของเกลือแร่ที่ต่ำแต่ละเกลือแร่เนี่ยค่ะ ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ดังนั้นการรักษาเนี่ยก็ต่างกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือต้องขึ้นกับว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะคะ หมอยกตัวอย่างว่าอันนี้มีอยู่ 7 อย่างเลยใช่ไหมคะที่หมอเล่าให้ฟังสมมติเป็นเกลือแร่โซเดียมต่ำสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ เกลือแร่โซเดียมต่ำอย่างเดียวเนี่ยก็มีหลายสาเหตุ เช่นช่วงนั้นจำกัดเกลือมากเกินไปไหมนะคะทำให้ เกลือไม่พอนะคะ บางท่านกังวลมากกลัวเป็นโรคไต กลัวความดันจะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุมเกลือแร่โซเดียมมากเกินไป กลายเป็นโซเดียมต่ำจากการขาดเกลือ อันนี้รักษาง่ายนะคะ ก็แค่เติมเกลือเติมน้ำเข้าไปนะคะ หรือบางท่านค่ะ เกลือแร่โซเดียมต่ำอาจจะเป็นโรคหัวใจทำให้มีเขาเรียกระดับสารน้ำในร่างกายเกินนะคะ อันนี้ไปเจือจางระดับเกลือแร่โซเดียมทำให้มีโซเดียมต่ำ วิธีการรักษาแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่เติมโซเดียมนะคะ วิธีการรักษาอันนี้คือคุณหมอจะให้ยาขับปัสสาวะนะคะ ไปลดระดับสารน้ำทำให้ระดับความเข้มข้นของโซเดียมขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ การรักษาก็ต่างกันแล้วนะคะ หมอยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะ สมมุติบางท่านค่ะ มีเกลือแร่แมกนีเซียมต่ำนะคะ และมีเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำอย่างเงี้ยค่ะ สาเหตุของเกลือแร่โพแทสเซียมกับแมกนีเซียมต่ำ อันนี้ก็จะไม่เหมือนกันอีกนะคะ เช่นบางท่านค่ะอาจจะมีท่อไตทำงานผิดปกตินะคะ เช่นการทานอาหารของท่านเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะ ปรากฏว่าท่อไตเนี่ยค่ะ รับรู้แล้วก็แทนที่จะเก็บปริมาณโพแทสเซียมแล้วก็แมกนีเซียมอยู่ในเกณฑ์ปกติกลายเป็นว่าไปปล่อยทิ้งทางไตซะอย่างนั้นนะคะ อันนี้คุณหมอก็จะตรวจแล้วก็จะแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าควรจะทำอย่างไรนะคะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะต้องมีการทานยาโพแทสเซียมเสริมหรือทานแมกนีเซียมเสริม ซึ่งอันนี้ก็จะต้องขึ้นกับว่าท่านเป็นเกลือแร่ตัวไหนต่ำและสาเหตุที่เกิดเนี่ยค่ะเกิดจากอะไรรวมทั้งสมมุติว่าคุณหมอให้ทานยาโพแทสเซียมหรือแมกนีเซียมเสริมค่ะ อันนี้จะต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของคุณหมอนะคะ เพราะว่าขนาดยาเนี่ยค่ะ ต่อให้เป็นท่านเดียวกันนะคะ บางทีบางช่วงค่ะ คุณหมอให้ 3 เม็ดอย่างนี้ พอนัดอีกครั้งต่อไปมาอาจจะลดเหลือ 2 เม็ด ครั้งหน้าอาจจะหยุดแล้วนะคะ หรือถ้าเกิดตรวจติดตามเนี่ยค่ะ อาจจะต้องกลับมาทานใหม่นะคะ ปริมาณอาจจะเปลี่ยนแปลงไปขึ้นกับระดับผลเลือดของท่านณสถานการณ์นั้นๆค่ะ อย่างที่หมอบอกไปนะคะ การจะทำอย่างไรนะคะ หลายๆท่านจะพยายามไปทานอาหารตัวนี้ไหมนะคะ เวลาหมอจะแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะทานอาหารอะไรที่จะทำให้ เกลือแร่ของท่านขึ้นมานะคะ ก็จะต้องขึ้นกับว่าเกลือแร่ของท่านที่ต่ำเนี่ยค่ะ เป็นจากตัวไหนและสาเหตุคืออะไร แล้วถึงจะบอกว่ามัน เหมาะสมหรือไม่นะคะ และการที่ท่านไปเลือกทานอาหารบางอย่างเนี่ยค่ะ จะช่วยเกลือแร่ของท่านขึ้นมาหรือไม่นะคะ หมอยกตัวอย่างให้ฟังอีกโรคนึงแล้วกันนะคะ โรคของเกลือแร่ต่ำเนี่ยค่ะ จริงๆมีหลายอย่างมากเลยนะคะ ยกตัวอย่างอีกโรคนึงนะคะ ก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับตัวต่อมหมวกไตที่มีฮอร์โมนทำงานผิดปกตินะคะ ตัวนี้ก็จะมาเขาเรียกว่าเหมือนกับปล่อยโพแทสเซียมออกที่บริเวณไตเหมือนกันนะคะ ทำให้คนไข้ก็จะมาด้วยอาการอ่อนแรง ไม่ค่อยมีแรงเจาะเลือดมาเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำมากนะคะ ในกรณีนี้ค่ะ สมมุติว่าบางท่านก็ชอบเข้าใจว่าโอ้เกลือแร่ต่ำแล้วไปซื้อน้ำเกลือแร่มาทานซิหรือไปซื้อวิตามินมาเสริมทานซิอย่างเงี้ยก็จะตอบว่าอาจจะไม่ถูกต้องกับโรคซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าในเกลือแร่ต่ำแบบนี้ค่ะ บ่อยครั้งที่คุณหมออาจจะต้องให้เกลือแร่โพแทสเซียมเสริม แล้วก็ต้องให้เสริมปริมาณมากนะคะ รวมทั้งในบางครั้งค่ะ ตรวจวินิจฉัยไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยค่ะอาจจะต้องแนะนำไปผ่าตัด เช่นไปผ่าตัดเอาต่อมหมวกไตที่ทำให้เกิดเป็นโรคเนี่ยค่ะออกนะคะ สุดท้ายถ้าเกิดว่าผ่าตัดออกเนี่ยค่ะบางท่านและก็หลายท่านนะคะ ที่สามารถที่จะหายขาดจากโรคเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำได้นะคะ รวมทั้งโรคเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำที่หมอกำลังเล่าอยู่นะคะมีต่อมหมวกไตทำงานผิดปกตินะคะทำให้โพแทสเซียมต่ำทำให้ความดันขึ้นด้วยนะคะ ตัดเสร็จเนี่ยค่ะก็มีโอกาสนะคะที่หายขาดทั้งโพแทสเซียมต่ำก็คือเกลือแร่ต่ำนั่นเองนะคะ แล้วก็หายขาดจากโรคความดันด้วยนะคะ ก็จะย้ำให้เห็นความสำคัญนะคะว่าจริงๆต้องขึ้นกับว่าท่านเกลือแร่ต่ำจากอะไรนะคะ นอกจากนี้นะคะบางเคสค่ะเกลือแร่ต่ำบางเคสเนี่ยรักษาง่ายนะคะ อย่างเช่นผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ คนไข้สูงอายุของเราค่ะ อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายทานข้าวไม่ได้ หรือบางท่านนะคะ ท้องเสียมาเกลือแร่ต่ำอันนี้อาจจะต่ำชั่วคราวนะคะ ก็ปรับปรุงนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นได้นะคะ ก็เป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้นค่ะ หลายๆท่านนะคะเป็นโรคที่อาจจะไม่ได้เจอบ่อยนะคะ คุณหมอจะต้องนัดทั้งตรวจว่าเอ๊ะเป็นจากอะไรนะคะ ตรวจวินิจฉัย แล้วก็ มีคำแนะนำต่างๆนะคะ ซึ่งรายละเอียดแต่ละโรคนะคะอันนี้กว้างเลยนะคะ ก็ต้องขึ้นกับว่ารายละเอียดแต่ละโรคเป็นอย่างไร แล้วก็คุณหมอแนะนำอย่างไรนะคะ ก็ทำตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ สุดท้ายค่ะคุณหมอบางเคสนะคะ และบ่อยเคสเหมือนกันนะคะ ที่เราต้องแนะนำว่าจะต้องมาตรวจติดตามนะคะ ว่าเกลือแร่ที่ต่ำนั้นค่ะสามารถที่จะปกติหรือยังนะคะ ระดับยาที่หมอให้ไปนะคะ ขนาดยาที่ให้ไปเนี่ยค่ะเหมาะสมหรือยังนะคะ ก็ท่านใดฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ก็หมอจะใช้คำว่าบางเคสนะคะ ของเกลือแร่ต่ำเนี่ยค่ะรักษาง่ายนะคะ เจอกันครั้งแรกเลย หรือเจอกันไม่กี่ครั้งก็หายแล้วนะคะ แต่บางท่านค่ะก็ สามารถที่จะหายได้นะคะ ถ้าเกิดว่าตรวจติดตามแล้วก็มีโรคบางอย่างที่อาจจะซ่อนอยู่แล้ว สามารถที่จะขจัดสาเหตุได้นะคะ สามารถจะหายขาดได้ แต่ก็มีบางโรคจริงๆนะคะ ที่ท่านจำเป็นจะต้องทานยาไปตลอดนะทีนี้เนื่องจากว่าเกลือแร่ในร่างกายเนี่ยค่ะมีหลายอย่างมากเลยใช่ไหมคะมีอยู่7อย่างเลยนะคะ หมอก็ไม่แน่ใจว่าท่านที่ดูรายการหมออยู่เนี่ยค่ะ ท่านมีเกลือแร่ใด ๆนะคะ ต่ำขออนุญาต คอมเมนต์มาใต้วิดีโอนะคะ เพื่อหมอก็จะได้ดูนะคะ ว่าเอ๊ะท่านแต่ละท่านเนี่ยค่ะที่ดูวิดีโออยู่เนี่ยค่ะมีปัญหาเกลือแร่ใดๆต่ำนะคะ แล้วก็อยากให้เล่าในรายละเอียดมาด้วยนะคะ เพื่อการตอบคำถามที่ลึกมากขึ้นค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทาง channel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมลวันนี้สวัสดีค่ะ